วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชัยธวัช ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกลเปิดเผยว่า วันนี้จะมีการหารือกับแกนนำพรรคเพื่อไทย เป็นการภายในถึงแนวทางการผลักดันนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี นอกจากนี้นายชัยธวัชกล่าวย้ำว่าในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งต่อไปก็จะยังคงเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี และจะเดินหน้าประสานกับสมาชิกวุฒิสภาเพื่อขอคะแนนเสียง พร้อมกันนี้ก็จะเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง เพื่อปิดสวิตช์สวในนามของพรรคก้าวไกล คู่ขนานไปกับการโหวตนายกรัฐมนตรี และถ้าหากพรรคเพื่อไทยยินดีสนับสนุนก็จะร่างกฎหมายดังกล่าวไปพร้อมกัน โดยพรรคก้าวไกลได้ยื่นหนังสือไปแล้ววันนี้เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่รัฐสภา ส่วนผลคะแนนโหวตนายกรัฐมนตรีที่ออกมาเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น นายชัยธวัชตั้งข้อสังเกตว่าส่วนหนึ่งมาจากสวที่แสดงเจตจำนงมาตั้งแต่ต้น และส่วนหนึ่งมาจากการประสานพูดคุยกัน แต่ต้องยอมรับว่ากระแสกดดันสวในช่วงโค้งสุดท้าย มีทั้งการข่มขู่และกระแสข่าวการเสนอให้ผลประโยชน์ต่างๆ เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้สวหลายคนเปลี่ยนใจ ทั้งนี้การประสานงานกับสวไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ต้องทำให้ดีที่สุด ซึ่งสวที่ประสานไว้ก่อนหน้านี้ มีมากกว่าจำนวนที่โหวตให้มาก แต่ต้องยอมรับว่ามีกระแสกดดันมากจริงๆ ดังนั้นต้องหารือกันต่อภายในพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยว่าจะดำเนินการอย่างไรก่อนวันโหวตครั้งต่อไป รวมถึงการหารือกับสวบางส่วนเพื่อหาคะแนนเสียงให้มากขึ้น